ค่ะ ด้วยค่ะ เขาเป็นอันว่า
ชาวไทยมอญพระประแดงร่วมแห่หงส์ธงตะขาบครั้งที่ 32 ตะขาบใหญ่ที่สุดในประเทศ 42 เมตร ใช้คนแห่มากถึง 150 คน โดยแห่รอบเมืองพระประแดงก่อนจะมาติดตั้งณวัดมหารามันเจดีย์อายุกว่า 200 ปี วัดทรงธรรมวรวิหาร วันที่ 13 เมษายน 2567 นายอานนท์บูรณภักดีในอำเภอพระประแดง เปิดงานประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบครั้งที่ 32 โดยมีนางสุมนทาเจริญศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายจิรศักดิ์อ่วมอุไร ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานฉะเชิงเทรา ดร.วิชัยจันจำรูน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ และประธานชมรมไทยมอญปากลัด อำเภอพระประแดง พร้อมด้วยประชาชนชาวไทยรามัน ร่วมงานประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบในครั้งนี้จำนวนมาก ซึ่งทุกปีทางสภาวัฒนธรรมอำเภอพระประแดง ได้จัดงานร่วมกับชมรมไทยมอญปากลัด อำเภอพระประแดง รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ ครั้งที่ 32 ประจำปี 2567 เพื่ออนุรักษ์ประเพณีชาวไทยรามัน ถวายพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในอดีตประเทศรามัน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศพม่า เคยได้รับการยกย่องว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากพม่าจึงอยากได้มอญไว้ในอำนาจ และทำสงครามระหว่างกันเป็นระยะเวลาอันยาวนาน จนชาวมอญต้องอพยพหนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย ทรัพย์สมบัติอันมีค่าก็ไม่อาจจะเอามาได้ นอกจากมรดกทางวัฒนธรรม โดยมอญเมืองนครเขื่อนขันธ์หรืออำเภอพระประแดงในปัจจุบัน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้พักอาศัยอยู่ณเมืองนครเขื่อนขันธ์ ตั้งแต่พ.ศ. 2358 จนบัดนี้นับได้ 209 ปีแล้ว ประเพณีที่น่าสนใจและยังคงได้รับการสืบสานมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ ซึ่งปีนี้ถือว่าทางชุมชนไทยมอญจัดทำตะขาบขนาดความตัวยาวมากถึง 42 เมตร ต้องใช้คนร่วมแห่มากถึง 150 คน แห่นำธงตะขาบจากชุมชนไทยมอญ 9 ชุมชน และจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาในพื้นที่อำเภอพระประแดงมาร่วมขบวนอย่างยิ่งใหญ่ หงส์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศรามัญหรือมอญ มีตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จออกโปรดเวไนยสัตว์แถบภูเขาทัศนมรังสิตนั้น ได้ทอดพระเนตรเห็นหงส์ตัวผู้และตัวเมียคู่หนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ในทะเลใหญ่ ทันใดนั้นก็บินขึ้นไปเกาะยืนซ้อนกันบนเนินดินที่ผุดขึ้นกลางทะเล พระองค์จึงทรงทำนายว่าทะเลอันกว้างใหญ่นี้จะกลายเป็นผืนแผ่นดินใหญ่ในอีก100 ปีข้างหน้า และพุทธทำนายนั้นก็เป็นความจริงมีประชาชนชาวมอญจำนวนมากเข้ามาอาศัยอยู่ และพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น เมืองนี้จึงได้ชื่อว่าฮองซาเวตอย ซึ่งคนไทยเรียกว่าหงสาวดี หงส์จึงเป็นสัตว์ที่คนมอญเคารพนับถือ และเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติอีกด้วย ส่วนธงตะขาบเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบระหว่างตะขาบกับคนมอญ ตะขาบเป็นสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บเปี่ยมไปด้วยพิษพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่มาทำร้ายตลอดเวลา เช่นเดียวกับคนมอญที่มีเขี้ยวเล็บไม่ผิดกับตะขาบ ดังนั้นคนมอญจึงทำธงตะขาบมันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย ซึ่งเราจะเห็นสัญลักษณ์ทั้งสองอย่างนี้แขวนตามวัดมอญทั่วๆไป สำหรับงานประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบของชาวไทยเชื้อสายรามัญ มีการสืบทอดกันมาในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ที่ถือปฏิบัติกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเป็นการนำธงตะขาบไปแขวนไว้ที่ด้านหลังของเสาหงส์หน้าเจดีย์สถาน อันเป็นสัญลักษณ์ของวัดมอญ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ในวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ช่วงเย็นจะมีการประกวดนางสงกรานต์พระประแดง และหนุ่มลอยชาย เปิดบ่อนสบ้ารามันสบ้าทอย ตามแหล่งชุมชนไทยมอญพระประแดง และในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 ช่วงบ่ายจะเป็นการเปิดงานประเพณีสงกรานต์พระประแดง ชมริ้วขบวนรถบุษบก รถนางสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา